ก่อนจะรับชมคลิปก็ลืมกดติดตามสามช่องนี้เลยใต้ล่างคลิปเลยนะคุณ เอาละครับก็กราบผมว่าสวัสดีมิตรนักนักเกมใน Free Fire ทุกคนเลยนะครับ ก่อนจะไปแจกกันทุกคนนะครับผมก็วันนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามช่องสามช่องนั้นเลยนะครับ ช่องแรกก็จะเป็นช่องทำเกี่ยวกับเกมนะทุกคนอย่าลืมกดติดตามนะครับ ก็ช่องที่สองเป็นช่องเพจนั่นเองก็อย่าลืมกดติดตาม เพจที่พี่ขึ้นรูปไว้เลยนะครับก็น่าจะเห็นแล้วล่ะเออเปิดคลิปมาก็จะมีสปอนเซอร์ขึ้นเลยนะครับประมาณนี้เลยก็ช่องที่สามก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับ การแจกเพชรนั้นพี่เลยนะครับทุกคนก็ถ้าใครไม่กดติดตามก็จะพลาดที่เพชรนะครับพี่ก็จะแจกเพชรกันด้วยนะครับ พี่ก็จะแจกเพชรด้วยนะฮะอ่าโอเคนะครับผม แจกเพชรก็วันนี้ก็จะ stream ด้วยนะคุณ stream นะโอเคนะครับประมาณ เมื่อคืน อ่า สองทุ่มครึ่งนี่แหละไม่รู้จะถึงหรือยังนะครับเดี๋ยวดูนาฬิกาเนาะเออประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้ตัดก็จะประมาณ เกือบสามทุ่มแล้วเออ ลงก็นานอยู่นะอัพโหลดนานอยู่ นะครับผม ก็ใครอยากได้ เพชรนะครับก็มาดู stream มันด้วยนะครับดู stream นะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม